กำลังอยู่กันครบเลย มายืนข้างๆน้องสิลูก พรหมทัต
หม่อมฉันและอิจฉาพระมเหสี หม่อมฉันต้องดูแลลูกชายคนนี้ดีๆซะแล้ว
คิดถูกที่มีมาริกามาเป็นคู่มั่นของลูกชาย อนาคตของพาราณสีก็คงจะรุ่งเรืองไม่ใช่น้อย ต้องระวังตัวดีๆแล้วนะหม่อมเจ้า ลูกของหม่อมเจ้าอ่ะหน้าตาดีซะด้วย แขกเยอะลูกทำหน้าที่ของตัวเองก่อน
เจ้าไม่สงสัยบ้างเลยเหรอว่าทำไมเจ้าถึงต้องไปอยู่ท้ายวัง เอ้า หยุดทำไมล่ะ พรหมทัตก็ไม่ได้บอกเจ้าด้วยซ้ำว่ามีคู่มั่นแล้ว แทนที่พรหมทัตเนี่ย จะปกป้องในสิ่งที่เจ้าทำแต่กลับก้มหัวยอมรับผิดแทนซะอย่างนั้น
พระโอรส
ธนาเทพ เจ้า ไม่เหมาะกับตำแหน่งข้างกาย <laughs>
พระองค์ทรงต้องการอะไรกันแน่เพคะ
ทวงคืนเมืองพาราณสีให้แก่เสด็จพ่อของข้า และเจ้า กำลังทำให้ตำแหน่งมันสั่นคลอน
งั้นหม่อมฉันจะไปทูลฟ้องเจ้าพี่
ใครๆก็ต่างรู้ แม้แต่ตัวพรหมทัตเองก็ตามซับซ้อน ชาวบ้านอย่างเจ้าอะตามไม่ทันหรอก ถ้าเจ้าเสียใจจากพรหมทัตเรื่องไหน ก็มาซบไหล่เราได้นะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง